มาทำให้ว้าวุ่น แล้วคุณก็นิ่งเงียบ เงียบหายไปจากความสัมพันธ์เฉยๆ อยู่ๆ ความสัมพันธ์ก็หยุดชะงักลง ใครที่กำลังเป็นอย่างนี้อยู่บ้าง คนที่กำลังคุยกับใครอยู่ และเริ่มมีใจให้เขาแล้ว อยู่ๆ เขาก็เงียบไป เปลี่ยนไปไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น จนคุณสับสนและไม่แน่ใจว่าจะเอายังไงต่อในความสัมพันธ์นี้ คุณไม่รู้ว่าภายใต้ความนิ่งเงียบของเขานั้นคืออะไร คลิปนี้เป็นคลิปแรนดอม ใครที่ผ่านมาพบคลิปนี้ถือว่าเรามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน นึกถึงเขาคนนั้นของคุณ และเรามาดูกันว่าไพ่จะบอกกับคุณว่ายังไงกับการนิ่งเงียบไปของเขา ความสัมพันธ์ของพวกคุณนั้นเป็นยังไงอยู่ Judgment The Fool การเริ่มต้นใหม่ Page of Swords ชาวราศีธาตุลม เมถุน ตุล กุม High Priestess The Empress King of Wands ชาวราศีธาตุไฟ เมษ สิงห์ ธนู The Magician Two of Swords สำหรับพลังงานความรักครั้งนี้การนิ่งเงียบไปของเขานั้นมีเหตุผล คุณกับเขาความสัมพันธ์ครั้งนี้อาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่รู้จักกันมาเนิ่นนานแล้ว Judgment บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ หรือความผูกพันหรือการรู้จักที่มีมานานแล้ว เขากับคุณอาจจะรู้จักกันมานานแล้ว ลักษณะที่ว่ามีการติดต่อพูดคุยทำความรู้จักกันมานานแล้ว เป็นช่วงระยะเวลาหนึ่งแล้ว หรืออาจจะรู้จักกันมานานเลยก็ได้ และความสัมพันธ์ได้เพิ่งจะเริ่มต้นขึ้น หรืออาจจะเริ่มต้นหลาย ๆ ครั้งแล้วก็หยุดไปแล้วก็ได้ ความสัมพันธ์เป็นลักษณะแบบนี้ มามาหายหายเคยพยายามที่จะเข้ามา แล้วก็ fade ตัวออกจากกัน พยายามที่จะเข้ามาแล้วก็ fade ตัวออกจากกัน หลาย ๆ ครั้งที่จะมีการเริ่มต้นและหลาย ๆ ครั้งที่มันก็จะจบไปเฉย ๆ ความสัมพันธ์ของคุณกับเขาที่เป็นอยู่ตอนนี้จะเป็นในลักษณะแบบนี้ หรือใครก็ตามที่เพิ่งได้คุยกันหรือรู้จักพบเจอความรู้สึกที่ว่านี้จะเป็นเรื่องของความผูกพันที่ภายอยู่ในหัวใจของคุณ ที่คุณแบบความรู้สึกว่ามันสองจิตสองใจ ทั้งอยากจะเริ่มต้นใหม่ อยากจะไปต่อนะ แต่ก็ยังสับสนและก็ไม่แน่ใจ Page of Swords บ่งบอกถึงความหวาดระแวง ความกลัวที่อยู่ภายในจิตใจของคุณ ความอยากรู้ ความสงสัยที่เต็มไปหมดในหัวใจของคุณ คิดว่าทั้งคุณและเขาไพ่อาจจะเป็น vice versa ทั้งคุณและเขาอาจจะกำลังรู้สึกระแวง ไม่แน่ใจ รู้สึกว่ายังมีความจริงอะไรที่ซ่อนอยู่ หรือมีความรู้สึกว่าเรื่องราวในปัจจุบันที่รู้นั้น อาจจะยังไม่ใช่ทั้งหมด เขาปิดบังอะไรเราอยู่หรือเปล่า หรือเขารู้สึกว่าคุณปิดบังอะไรเขาอยู่หรือเปล่า หรือว่าเขาอาจจะมองในแง่ลบในแง่ร้ายหวาดระแวงหรือคิดไปเองค่อนข้างสูง เนื่องจากว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะคลุมเครือและไม่ชัดเจน High Priestess ในความสัมพันธ์นี้มีความคลุมเครือและไม่ชัดเจนเกิดขึ้น อาจจะเป็นคุณหรือเขาก็ตาม ที่ยังมีความสัมพันธ์เดิมๆยังมีผลอยู่ หรืออาจจะมีในความสัมพันธ์อื่นเกิดขึ้นพร้อมๆกันและไปด้วยกัน แต่ความรู้สึกที่เขามาเจอคุณ คุณอบอุ่นและอ่อนโยนมากๆ The Empress ไปไพ่ของความเข้าใจ เป็นไพ่ของการที่อบอ้อมอารี เข้าใจจิตใจซึ่งกันและกัน คุณกับเขามีความเข้าใจกันค่อนข้างมาก เขาหรือคุณอาจจะเป็นลักษณะอย่างคิงถือไม้เท้า พูดน้อย เก๊กฟอร์ม หรือไม่ค่อยแสดงความรู้สึกเท่าไหร่ หรืออาจจะเป็นเพราะว่าคุณและเขาเคยเจ็บปวดมา หรือในความสัมพันธ์นี้มันเป็นความไม่แน่ใจมากๆ เป็นความสัมพันธ์ที่แบบว่าคุณไม่แน่ใจเขาหลาย ๆ ครั้งที่พยายามจะเข้ามา หรือเขาหรือคุณก็ตามพยายามที่จะเข้าไปในความสัมพันธ์ แล้วมันจะเจอปัญหาบางอย่างจนทำให้ผละออกจากกันหลาย ๆ ครั้ง จนเกิดความลังเลและไม่แน่ใจ แต่พลังงานจักรวาลโชคชะตาไม่ให้คุณสบายๆแบบนั้นแน่ ๆ เลย The Magician หลายครั้งมากที่เขาเหวี่ยงคุณและเขาให้มาพบเจอกัน เป็นความรู้สึกหลาย ๆ อย่างที่ติดค้างอยู่ในหัวใจของคุณ เขาเหวี่ยงคุณเข้ามาเจอกันบ่อยมาก หลาย ๆ ครั้งอาจจะผละจากกันไป หรือเป็นลักษณะที่มาในเวลาที่ไม่ใช่ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งยังไม่พร้อมที่จะมีกันและกัน เป็นอย่างนี้มาหลายครั้ง นั่นเป็นเพราะว่าคุณกับเขาได้มีการผูกพันกันมาตั้งแต่อดีตชาติแล้ว แต่ว่าด้วยในชาติปัจจุบันนั้นยังไม่ถึงเวลาที่คุณจะมาคบหรือคุยกันได้ หรืออาจจะเป็นความตัวคุณทั้งคู่ อุปนิสัยใจคอของทั้งคู่ ที่ทำให้ยังไม่ยอมรับความสัมพันธ์นี้ จึงทำให้พลังงานจักรวาลเหวี่ยงคุณและเขามาพบเจอกันบ่อยๆ และครั้งนี้ก็เช่นกันสองดาบเกิดขึ้นในระหว่างคุณทั้งคู่สองดาบคือความลังเล ไม่แน่ใจหยุดนิ่ง หยุดชะงัก เพื่อที่อยากจะรู้ว่าเอายังไงดี ครั้งนี้จะเอายังไงดี ฉันจะไปต่อดี หรือว่าเราควรจะพอเถอะนะคะ และสำหรับใครนะคะที่กำลังเจอความสัมพันธ์แบบนี้นะคะก็เป็นกำลังใจให้นะคะคุณกับเขามีบุญสัมพันธ์ต่อกัน แต่ก็มีกรรมบางอย่างที่ทำให้ผลักดันคุณทั้งคู่ หรือผลักคุณทั้งคู่ออกมาจากกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นตั้งสตินะคะถามหาใจตัวเองและความรู้สึกให้ดีๆ บางครั้งนะคะการที่เขานิ่งเงียบเฉยไป หรือการที่เขาปฏิเสธเรา หรือการที่เราปฏิเสธเขาอาจจะยังไม่ใช่ความจริงทั้งหมด เป็นไปได้เปิดใจคุยกันสำหรับความสัมพันธ์นี้ เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคู่รัก เชื่อมั่นในพลังงานความรัก อ้อมกอดโชคชะตาจะโอบกอดคุณ